โดยพิธีกรรมในภาคเช้า ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้า ก่อนที่พระมหาสุริยัน วิสุทธิชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอร์คโด ท่านประธานสงฆ์ จะได้มอบของที่ระลึก ให้กับเซนต์วินเซนต์เดอปอล จากนั้นกัลยาณมิตรติฟฟานีได้กล่าวคำถวายภัตตาหาร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติ ซึ่งการตักบาตรนับเป็นประเพณีที่ชาวพุทธสืบทอดและปฏิบัติกันมาช้านาน ที่จะได้ถวายทานแด่เนื้อนาบุญ ผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนา ส่วนภาคบ่ายคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญบริวารกฐินและผ้ากฐิน โดยในปีนี้คุณกิติยา คุณมาลินีประทุมทองและครอบครัว เป็นประธานฝ่ายฆราวาส อัญเชิญผ้ากฐินอันวิจิตรประณีตงดงาม เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะได้รวมใจปฏิบัติธรรม ให้ใจใสใจสว่าง ทั้งนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน และน้อมนำผ้ากฐินทอดถวาย แด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อกล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน ยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตามที่คณะสงฆ์ลงมติ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ อันเป็นบริวารกฐิน ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอย่างปราณีต แด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติ สำหรับบุญกฐินนับเป็นบุญพิเศษที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำริขึ้น แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ถวายผ้ากฐินแด่พระภิกษุทั้งหลายที่จำพรรษาการครบถ้วน 3 เดือน ทั้งยังมีข้อกำหนดอื่นหลายประการ ดังนั้นวัดทุกวัดในพระพุทธศาสนาจึงให้ความสำคัญกับประเพณีทอดกฐินเป็นอย่างมาก โดยในปีนี้วัดพระธรรมกายบอร์คโดมีความประสงค์จะติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์นำความสว่างไสวมาสู่วัดวาอาราม ให้โดดเด่นเป็นสง่าเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสู่ชาวเมืองต่อไปค่ะ